อ่า combo
ย่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์
combo สอง combo สองนะ
ค่ะ
ครับ
จบยัง
จบแล้ว
จบแล้วย่อห้าสิบ
จบพอดีเป๊ะ
เป๊ะเลย
เปอร์เซ็นต์
อ่า
เป๊ะพอดี
combo สาม
สามอีกทีนึงเวลานับครับ
อันใหญ่
โอ้สาม
นี่ไงพี่อันใหญ่นี้
โอ้พระเจ้า
อันใหญ่นี้
โอเค
ใช่
ด้วย combo สามถึงตรงนั้นไหมน่ะ
ถึงนู่นไง
คิดว่าถึงพอดีนะนั่นน่ะ
ถึงนู่นน่ะ
ใช่
ถึงพอดี
ถึงถึงนู้นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
พี่หน่อย
เขียน
เป๊ะไหมอ่ะ
โอ้โหจานเกินไป
เป๊ะยันไส้อ่ะ
พี่หน่อย
เป๊ะยันไส้อ่ะ
มันหายไปวิดีโอ
จานจานผมถาม
ครบระยะร้อยเปอร์เซ็นต์ย่อ
นะ พอร้อยเปอร์เซ็นต์ปั๊บ
เป๊ะยันไส้
จานเขา
เขาก็
ย่อ
เข้า
sell เลยเหรอ
ครึ่ง
ใช่
ย่อห้าสิบ
จานแสดงว่ามันจะมีไม้แต่ละ combo แยกกันด้วยใช่ไหม
ใช่
combo นี้ก็ไม้ชุดชุดชุด
combo นี้กับชุดนี้
ใช่
ชุดชุดออเดอร์หนึ่ง combo นี้ก็ชุดออเดอร์หนึ่ง
ใช่ เห็นไหม combo นี้เขาจะ take profit นะ
ครับ
อ่า
combo นี้เขาต้องมีตบ
ใน profit นี้
sell ลงมา เห็นไหมพอ combo ใหญ่เขาก็ตบ sell ปลายไส้ลงมาเลย
เขาเก็บทั้งขึ้นทั้งลง
ไม่ถ้าอย่างนั้นเราไปขายเราไปเล่นไอ้ไอ้ไอ้เล็ก ๆ อยู่อะเนี่ยกรอบเล็ก ๆ แล้วเสร็จแล้วเราก็อดที่ว่าจะ run จากจากจาก combo ใหญ่เนี่ยไปตรงนู้นสิคะอาจารย์
กรอบไหน ก็ก็ run ได้
ไม่ไม่ถือว่าเราเราเนี่ยเราขายออกไปแต่ละ combo นั้นแล้วอะถูกไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่เทคนิคใคร
แล้วทำไงคะอาจารย์
สมมติ combo นี้จบเนี่ย ขายก่อนใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ขายก่อนมันก็ย่อ
ย่อแล้วเก็บใหม่
อ๋อเราเราไม่ได้
ก็เก็บมา
run จากจาก combo นี้ขึ้นไปเลย
ก็ run ขึ้น ถ้าถ้าคนรู้ว่ามัน combo นี้ต่อเห็นปะชนะ
run ทั้งหมดเลย
อืม
นี้ปุ๊บมันชนะนี้ต่อ
อ่า
ใช่
อ่า เรามองหาเลย
แล้วก็ไปเลย
combo นี้ปุ๊บชนะนี้ต่อ
ไล่ไปเรื่อยเลยไล่ไล่ไล่ไป
มันยังไม่ครบระยะเราก็ยังไม่ TP
อืม
เออจนกว่ามันจะครบระยะ combo ใหญ่เนี่ยถึง TP หนึ่ง
อืม
ราคาเนี้ยผมบอกพี่ปีเตอร์วันที่แกไปเจอผมอะ
วันศุกร์
อ่า
เออแล้วก็กลับมาปุ๊บ TP เลย
อืม
อืม
โป้งเดียว TP เลย
โป้งเดียว TP เลย
อ๋ออาจารย์ได้ยินกิตติศักดิ์อาจารย์เลยไป
วันนั้นน่ะพี่พี่พี่ปีเตอร์รวยเลย
ไม่ได้เข้าเชื่อผมดิ
ไม่ได้เข้าไม่ลงสิไม่งั้นต้องไป
ไม่
sell limit ตรงนี้
อืม
ไม่งั้นต้องไป sell limit ตรงนี้
อ่าใช่
ไม่ไม่คิดว่ามันจะขึ้นไปถึงนี่ไง
อะไรคือคำว่าไม่เข้า
ไม่คิดว่าคือคิดแต่มันไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะเร็วไง
ใช่เพราะวัน
ไม่ทัน มันเร็วมากไม่ทัน
อ๋อ
มันเร็วมาก
ถ้าเรารู้ว่ามันปุ๊บมันไปถึงตรงด้านนี้แล้วเราก็ไปเปิด
มันมันเห็นเลยนะมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาเลยนะ
sell limit ไว้เหรอคะ
ใช่ครับ sell limit ที่กรอบเลย
แล้ววันนั้นมันแบบโอ้โหมันขึ้นไป
อ๋อเพื่อที่จะ
เพื่อ
มึง
กิน sell ต่อ
ที่จะลงมา
ขึ้นไปแล้วมันลงมึง
ทีเนี้ยคือต่อไปพอเราเห็นแบบนี้ใช่ไหม มันจะมี buy limit sell limit เต็มหน้าเราไปหมดเลย
เต็มเต็มหน้าไป
sell
เป็นอย่างนั้น
หมดเลย
limit ถ้าไปเอา
ใช่ไหมอาจารย์
sell stop ไม่
อย่าง
ดัก
ได้ใช่ไหม
นั้นได้ใช่ไหมอาจารย์
จานเราก็กลับไปเราก็กลับไปตีกรอบ
ดักไว้เลย
ถ้าเราไปกด sell stop ไม่ได้เหรอพี่
ตีกรอบตี กรอบเงี้ยก็หากินได้แล้ว
ฮะ
ใช่
ใช่
ถ้าเราไป sell stop ไม่ได้
พี่แดงถูกเลย
นะ
ใช่ไหม
แต่อาจารย์บอกว่าต้องมีใน MT5 เท่านั้นนะ
ต้องใส่ sell limit แต่ถ้ามันตรงนี้เราคิดว่ามัน
no
อ๋อไม่
ยัง
อันนี้ไม่
ไม่
MT4
ต้องค่ะอันนี้ทำ
เราทำ MT4 ได้
ไม่
T4
เลย
ที่เราตั้ง
ได้ค่ะ
ได้
ทำ
sell sell limit
ทำได้ในคอม
MTC ได้อัน
เพราะว่าเราคิดว่า
ทำได้เลยค่ะ
เนี้ยทำในคอมค่ะ
มันจะ
เราจะไป
ทำได้เลย
ไปถึงตรงที่
ไปอยู่ข้างบน
ทำในคอม
แต่ถ้า sell stop ก็คือมันต้องวิ่งผ่านเราไป
เราตีอย่างนี้เลย
แล้วก็ขึ้นไปอีก ถูกไหม
เนี่ย
เห็นไหม
เป๊ะไหมระยะเนี่ย
sell stop เหมือนกันนี้ลงมา
เป๊ะยันไส้อ่ะ
อาจารย์แบบ
มันแบบ
มันมี
เออใช่
มัน
พลังอ่ะ
ใช่มัน
มหัศจรรย์มากเลยเป๊ะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้น buy
มันมี
ยัน
อันนั้น
พลัง
ไส้อ่ะ
buy
อันนี้เราไปดักไว้
เข้ามาเลยอ่ะมัน
มันมันไม่ได้ฟุก
ที่จะเปิด
ใช่
แต่
มันเป๊ะ
มันไม่
ถ้ามันเลย
ยัน
ฟลุก
ขึ้นไป
ไส้อ่ะ
ใช่มันไม่
มันไม่ใช่เรื่องฟุ
ใช่
ฟลุก
มันจะกินของเราแล้วก็อาจจะขึ้นไปหน่อยนึงอะไรก็ได้
กมันเป็นเรื่องของ เกมที่เขาวางไว้หมดแล้ว
ใช่
จารย์ แสดงว่าเขาเขียนเอาหรือว่า
sell stop ค่ะ
เริ่มต่อ
เขาเวลาเขาเทรดเนี่ยเขา
ก็คือ
พี่ขอพิสูจน์
เขียน
เขาเขียนราคาไปเลยเขาจะไปตรงไหน
มันลงลงมาแล้วก็ลงมาเรื่อย
ใช่ไหมเขาเขียนไว้ใช่ไหม
ใช่เขาเขียนไปเลย
โอ้เราจะรับซื้อตอนที่มันลง ใช่เปล่าวะ
ๆใช่
เนี่ยเห็นป่ะ มันมี combo ใหญ่เห็นป่ะ
sell stop ไม่ลงดิ
อย่าบอกว่าเอาอีกแล้ว
มันวิ่งยังไม่จบนะเนี่ย
โอ้ยเอาอีกแล้ว
มันวิ่งยังไม่จบนะเนี่ย
นั่นอีกอันหนึ่ง
นี่ทำฟิล์มดู
เห็นป่ะ
ใช่
อันนั้นใหญ่
เราไม่มองต้องไม่มองข้ามด้วยใช่ไหมจาน
เห็นอะไรไหม
ใหญ่เบิ้มนั่นน่ะนี่ไง
เห็นอะไรไหมเนี่ย
ไอ้นั่นไปนู่นเลยอ่ะ
นั่นไง นั่นไง
เห็นครับ
นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
เห็นครับจาน
อาจารย์ร้องขอชีวิตเลย
นั่นน่ะ
เห็นครับ
เห็นอะไรไหมเนี่ย
นั่นน่ะ
ร้องขอชีวิต
เห็นครับจาน
พี่แดงบอก
นู่น
โอ้
ร้องขอ
น่ะ
ยร้องขอชีวิต
ชีวิต
ไหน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 
เลย
เห็นอะไรไหมเนี่ย
จานเอ้ยจาน
โอ้อาจารย์
ไอ้ยา
โอ้ยแต่ละกรอบเราก็เปลี่ยนสีอาจารย์
จ้ะ
ไอ้ยาเหรอพี่แดงโอ้ยพี่แดงอย่าตื่น
ยา
โอ้
เต้นโอ้
ไป
ยตื่น
นี่
ยพี่แดง
เต้น
ขึ้นไป
สองพันสามร้อยไง
นั่นไงสองพันสามอ่ะ
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
นั่นไงสองพันสามไง
ยังไงสองพันสามร้อยไง
สัน
นั่นไง
นั่นไง
กว่า
นั่นไง
นั่นแหละ
อาจารย์
เห็นอะไรไหม
นี่แหละ
สองพันสามร้อย
อ่าลดให้ยี่สิบห้าเหรียญ
เห็นอะไรไหมเอ่ย
ลดให้ยี่สิบห้าเหรียญนั่นแหละ
นั่นแหละ
เสกราคาไปแล้ว
อาจารย์จองตั๋วมาเก๊าได้หลายที่แน่เลยพี่มวย
ไม่ใช่พี่มวยจ่ายพี่มวยจ่ายพี่มวย
พี่มวยจ่ายจ่ายให้อาจารย์อาจารย์ทั้งตัว
จ่ายให้จ่ายให้อาจารย์ปีเตอร์กระจายให้อาจารย์สมิงไง
เห็นไปว่ามันกราฟไหม
กราฟกราฟค่ะกราฟ
ครับครับ
กราฟใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่
ส่งไหม
ส่ง
ถามว่าแต่ว่าวันเนี้ยถึงกรอบเนี้ยมันจะย่อก่อนไหม
ย่อ
ย่อ
ชะย่อ
ก่อน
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 ย่อมาเอากรอบนี้แล้วก็
ห้าสิบแล้วค่อยขึ้นไป
แล้วค่อยไปนู่นอ่าโอเค
จานแป๊บนึงจานอันนี้คือ combo ใหญ่สุดท้ายเพราะว่าฝั่งซ้ายไม่มีกราฟแล้ว
ไม่มีกราฟแล้ว
โอเค รู้เรื่องครับ
อ๋อ
หมดแล้ว combo ใหญ่สุดท้าย
รู้เรื่องอาจารย์รู้เรื่อง
ก็นั่นไงถึงบอกว่า ให้ไปรอ
รู้เรื่องกระเบื้องร้าว
sell ตรงนู้น
อืมแล้วก็
ไปรอ sell ที่ สองพันสามลงมาเลย
sell limit ตรงนี้เลย
จัดไป CP
sell limit ตรงนี้แล้วก็ TP หนึ่ง
พี่มวยขารบกวนนิดนึง
จัดไป
สี่แปดศูนย์
อะไรนะอะไรนะอาจารย์อะไรนะ
อะไรใช่ไหม
TP
อะไร
อาจารย์
เท่าไหร่นะ
โอ้โห
จุด
โอ้โห อะไร
ซึ่งน่าจะเป็นวัน
โอ้โหอะไรอะ
อาจารย์อะไร
ที่
TP หนึ่งสี่เลยเหรอ
นะอาจารย์
สิบสี่ Feb
จะลงมาถึงหนึ่งสี่
สี่
สิบสี่ Feb
สิบสี่ Feb sell ตรงนี้ แล้วก็
sell ตรงไหน
TP หนึ่งสี่แปดศูนย์
อ่ะแล้วพี่ตังยังเนี่ยสิบสี่ Feb
ปล่อยพอร์ตมันไปเลย
อะไร sell เท่าไหร่ละ sell
โอ้ไม่ได้สิต้องรอสิบสี่ Feb
หนึ่งสี่แปดศูนย์
สองสามศูนย์ศูนย์ลงมา
ลอย
หนึ่งสี่แปดศูนย์
ถึงหนึ่งสี่แปดศูนย์
ลงมาถึงหนึ่งสี่แปดศูนย์
เอาไว้เก็บเงิน
รอยันรูดบวชเลย
ลูกบวชพอดี
หนึ่งสี่แปดศูนย์
หนึ่งสี่แปดศูนย์
เซลล์โหดจัง
ใช่
ลงมาถึงหนึ่งสี่แปดศูนย์
sell จากตรงนั้นเลยเปิด sell เลยใช่ไหมอาจารย์ถึงตรงเนี้ย
เซลล์โหดอ่ะ
ว่าตรงไหนเป็นหนึ่งสี่แปดศูนย์จ้ะ
ยันลูกบวช
อยู่ทะลุ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว
เลย
ยังยัง
บอก
ทะลุโต๊ะข้างล่างเลย
เดี๋ยวบอก มันทะลุโต๊ะเลย
อุ้ย
มันทะลุมาลงนี่เลย
สลัดเดียวกัน
เอาแน็ก
สลัดเดียวกันครับ
ใจเย็นนะแน็กใจเย็น
อาจารย์ แล้วอันนี้กราฟอะเรามองมันคืออันนี้ก็คือหน้าบานหมดเลย
ใจเย็น
หน้า buy หมดเลยครับ combo buy
ไม่มี
เน็กไอ้เปิดพอร์ต
อันนี้ไม่ใช่อะไรอันนี้ไม่ใช่
sell ยังไงเนี่ยเน็กมา
นี่ combo ครับ
ไอเอ็ม
ไอเนี่ยเนี่ยไอเอาเล็กๆอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ทีม
อ่ะอันนี้อันนี้ถามว่าอันเนี้ย
เล็กแล้วเปิดพอร์ตเซนอ่ะ
มันก็ combo ไปเรื่อยๆเห็นปะ
อันนี้เขาจะสร้าง
สมัครให้พี่หน่อยเดี๋ยว
มอง
combo
ก๊อปปี้
เรามอง
อ่าอันนี้ร้อยอันนี้ก็
แล้วใครก็ปล่อย
combo ร้อยเห็นปะ
ปล่อยสอนไม่ไม่เก็บเก็บตังค์
อันนี้ก็
มันก๊อปปี้เทรดของอาจารย์
combo ร้อย
แล้วสอนเก็บตังค์แล้วไม่ปล่อยรถ
ได้ใช่ไหม
มันก็จะมี combo เล็กๆรอไป
อาจารย์บอกแล้วใช่ไหม
อ่า
เรื่อยอันนี้ก็เห็นปะ
ได้
อ่าที่ว่าเอเขาเช่า
นี่ก็ combo หัก sell combo ร้อย
อ่ะที่กำลังงง
ไอ
ไม่
อยู่ว่าไออัน
อะไรนะสมิงพา
เออ
เนี้ยมันใช้
เทรด
เราใส่
ขาเซลหรือเปล่า
พาเทรด
ใช่ใช่
ไม่พี่งงอยู่
แต่ต้องเปิดเปิด
ตัวเนี้ย
ว่า
เซ็นใช่ไหม
combo sell
ใช่อาจารย์เปิด เซ็น
combo sell ส่งร้อย
เออเอาลองดูสิ
ตั้งยัง
พี่ต้องทำไง
ครบระยะเขาจะกลับตัว
ฮะ
ตั้งหมายยัง
ยังเลย
อย่างนี้บอก combo sell เราก็ควรที่จะเปิด
ไอไอ
sell ไหมหรือว่า
limit limit ของตัวเอง
เปิด
ให้รอ
หมายถึงว่าเราจะได้กลับคืนมาเหรอยี่
sell มาครับ combo sell มา
ก็ได้
ยี่สิบ
เปิด sell มาเก็บระยะ
แบบมันได้ยี่สิบ
ห้าไม้เหรอ
ร้อยแล้วก็
เหรียญเหรอ
รอเขาเกิด combo buy
อ๋อ
buy ต่อ
ใช่แต่ว่า
ระยะร้อยเหรอไม่ใช่ระยะยี่สิบ
นี่มันตีตรงไหนอะคะ
นี่ไง
มันมันมันถ้าไอยี่สิบอะมันคือสูงสุด
นี่ไง sell ไส้ถึงนี่
อืมเหมือนกับว่าไอบีแหละ
ไส้ถึง
ตั้ง
body เนี่ย
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพี่แพทอ่ะเนี่ยถ้าเกิดจะไปตามอาจารย์นะแค่นี้อยู่
body เนี่ย ตัวอันนี้เป็นตัวข้ามเทรนใช่ไหม
พี่ตอนนี้ได้สี่เหลือสี่สี่
ใต้อาจารย์อาจจะได้น้อยกว่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
เหรียญ
เฮ้ย
อย่างเงี้ยเห็นป่ะ
ใช่
อันนี้คือตัว
เตะเตะเสีย
ถ้าพี่มี
ข้ามเทรน
เตะเสีย
เราก็เอาลิงก์ของ
เนี่ยอันนี้คือตัว
พี่
เราเอง
ข้ามเทรน
ได้ไปแล้ว
ลิงก์ของเราที่ทำให้พี่อ่ะ
ชุดแรก
ใช่
มันก็ก็
อันนี้คือตัวข้าม
แล้วนี่พี่
ให้ไปสิ
เทรน
เตะเสีย
ใช่
อันนี้คือดูที่แท่งเทียนเราไม่ได้
แล้วตังค์อาจารย์ก็ต้องให้
ใช่
วิเคราะห์
อาจารย์ไป
ใช่
แล้วเดี๋ยวพี่จะไปตอน
สลับสีเนี่ย
อาจารย์เอาไปยี่สิบ
กลางวันก็ไปนั่ง
คือตัวข้ามเทรน
ใช่อาจารย์ยี่สิบ
ก็ต้องเปิดเอเลย
แต่ว่าไปคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์จะแบ่งเท่าไหร่พี่อาจารย์ยี่สิบสอง
น่าสนุกนะเนี่ย น่าสนุก
แล้วอาจารย์สิบสอง
สลับสีคือตัวข้ามเทรนสลับสีคือตัวข้ามเทรน
อาจารย์อาจจะเก็บไว้สักแปดพี่แพทอาจจะ
งั้นหยอดไปสัก
ได้สักสองอะไรอย่างงี้
ไม่
แต่ไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ทำให้ผมพี่จะได้เอาฝาก
ก็นี่ไง
ถ้าฝั่งตรง
ใช่
อันนี้มันส่งร้อยเนี่ย
ทำอะไรดี
เนี่ยเดี๋ยวพี่แพทเปิดคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ได้
ก็ระยะร้อยถึง อันนี้มันไม่ชนะเห็นปะยังไม่เกิดกราฟนี้ต่อถ้าเกิดกราฟนี้ต่อมันก็ลงต่อ
พี่แพทต้องเป็นคนเปิดพอร์ตเอง โ
ใช้อะไรใช้โทรศัพท์หรือใช้นี่ดี
นับจากตรงนี้หรือ
ทรศัพท์ก็ได้ครับ
ดูซ้ายตลอดเลยเหรอคะ
ถ้ามันเกิดใช่ดูซ้ายตลอด
เอ๊ะพี่จะเอา MT4 เข้าตรงนี้ได้
เออมันจะดูขวานี่เราฝั่ง
มันจะดูขวามันยังไม่เกิด
ยังไง
เออ